สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับก่อนนอนเนาะ คนๆนะครับ สององค์นะครับ หลวงพ่อเงินนี่ผมเพิ่งล้างนะ ล้างให้เห็นเนื้อในไปเลยนะครับ ปึ๊กเลยนะฮะพระแท้ทั้งคู่นะ เนื้อนี่ก็ยุคสองสี่กว่าแน่นอนนะครับ แต่พระเนี่ย ผมว่าพิมพ์ไม่สากลนะครับ พิมพ์อาจจะแบบว่า ตีเป็นพวกพิมพ์อะไรเขาเรียก <coughs> พิมพ์ชาวบ้านอะไรพวกนี้นะ ได้เลยนะ แท้เลยนะ คือพิมพ์ไม่สากลหมายถึงว่าแบบพิมพ์ไม่ไม่ ไม่เหมือนที่เซียนเขาเล่นนะครับ แต่ว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะครับ นะฮะใครชอบจัดไปนะครับ เดี๋ยวส่องให้ชม นี่ฮะ ดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี นี่ ล้างให้เห็นเนื้อในนะ องค์นี้เนื้อไปทางโซนขันลงหินนะครับ เห็นไหม เนื้อนี้แท้ดูง่ายนะฮะ ความเก่าธรรมชาตินะฮะ เห็นไหมครับ ยิบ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 นะ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะ พิมพ์เขาแค่ไม่สากลนะครับก็ตีเป็นพระแท้พิมพ์ชาวบ้านนะครับ หลวงพ่อเงินมีการสร้างหลายวาระนะ ท่านเป็นพระที่อายุยืนนะฮะ เป็นพระที่เรียกว่าแบบนะ ตั้งแต่แถบนครสวรรค์ขึ้นไปนะฮะ พิจิตรพิษณุโลกนี่นะ ใครก็ศรัทธาหลวงพ่อเงินนะ ก็มีการสร้างกันทุกวัดนะ สร้างกันทุกปีนะฮะ มีกันทุกวัดนะฮะ ก็เหมือนทางใต้ก็ต้องหลวงปู่ทวดนะนะครับประมาณนั้นนะครับ สร้างกันหลายวัดนะ หลายวาระนะฮะ อันนี้เราก็พิจารณาจากความเก่าแล้วกันเนาะ ความเก่าของโลหะนี่หนีไม่ได้นะ เห็นไหมฮะ ธรรมชาติความเก่าของพระหล่อโบราณนะฮะ โลหะเนื้อโลหะ วันนะแบบนี้หนีไม่ออกนะ จากพระแท้นะครับ เห็นไหมฮะ ความเก่า เห็นไหมสนุงสนิมนี่ขนาดผมล้างแล้วนะ เห็นไหมพระแท้นี่ยิ่งล้างยิ่งสวยนะครับเห็นไหม แห้งนะฮะ ธรรมชาตินะเห็นไหมความเก่านะหนีไม่ออกนะครับ เห็นไหม ดูดิ ธรรมชาติความเก่าคราบไคลคราบสนิม นะคราบบงคราบเบ้านะครับ นะนี่ผมเพิ่งล้างนะ อาจจะมีฝุ่นเกาะอยู่บ้างนะครับ เห็นไหม เนี่ยคราบพวกนี้ล้างไม่ออกนะครับเห็นไหม คือคราบพวก คราบเบ้าคราบอะไรที่ฝังอยู่ในเนื้อนะ นะธรรมชาติของพระหล่อโบราณต้องมีคราบเบ้านะ เห็นไหมในซอกนะครับโอ้โห พระดูง่ายนะฮะนี่ครับเพียงแต่ว่าไม่สากลนะ นี่ถ้าพิมพ์แบบสากลนะโอ้โหหลักล้านเลยนะครับ เอฟ ซี เนื้อแบบนี้นะ เห็นไหม นี่เราไม่ได้เจอบ่อยพิมพ์แบบนี้นะ แล้วดูก้นนะโอ้โหดูดิ เห็นไหม เห็นไหมโอ้โหเนื้อยังขันลงหินเลยฮะ นี่เห็นไหมก้นพระแท้เป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมมีการ เซตตัวยุบย่นนะเห็นไหม รอยช่อเนี่ยนะพิมพ์นิยมมันมีช่อนะอยู่ที่ว่าจะแต่งตะไบหมดไหมนะครับเห็นไหม ความเก่าหนีไม่ออกนะครับเห็นไหมโอ้โห เอาไว้ใช้นะครับไม่ผิดหวัง นะครับพระแบบนี้ขึ้นคอสบายใจนะ <coughs> เอาไว้ใช้ได้เลยนะ พูดได้เต็มปากว่าพระแท้แน่นอนนะ เก่าแน่นอน เห็นไหมดูนะฮะ โอ้โห อยู่ที่วาระไหนใครสร้างเท่านั้นนะแต่ผมว่ายุคสองสี่กว่าๆแน่นอนนะ สองสี่กว่านี่ไม่ใช่ นะเป็นพระหล่อโบราณยุคสองสี่กว่าหมายถึงว่าปีสองพันสี่ร้อยกว่าๆนะครับ เห็นไหมดูนะ โอ้โหดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี ยังโหดนะฮะเนื้อโหดมากนะครับเห็นไหม ธรรมชาติพวกนี้หนีไม่ออกจริงๆนะครับ โอ้โห เห็นไหม หน้าตาท่านยิ้มนะครับ นี่โอ้โห ปึกปัก แท้แน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าวาระไหนใครสร้างตอนนั้นนะครับ นะครับแบบนี้นะต้องตีถึงยุคหลวงพ่อแน่นอนนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะ เอาไป สี่พันห้าร้อย นะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทครับ นะฮะ น่ารักครับ เอาว่าไม่เจอแล้วกันไม่เจอง่ายๆแล้วกันเนื้ออย่างนี้นี่ผมก็เก็บมานานนะนะฮะ ซื้อเก็บไปเรื่อยหลวงพ่อเงินเก่าๆนี่ผมชอบนะนี่ก็เห็นไหม นี่หูล้างนานนะเนี่ย เนี่ยถูกว่าจะออกนะฮะ เนี่ยอันนี้ไม่ออกนะครับเป็นตะกันเลยนะนี่ความเก่าจากการที่เขาห้อยใช้มา เห็นไหมโอ้โหดูดิองค์นี้หน้าสึก สึกธรรมชาติเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยอันนี้ล้างไม่ออกแล้วนะครับเนี่ยนะครับผิวที่โดนสัมผัสเนี่ยเขากินตัวไปนะ สนิมกินตัวนะครับ องค์นี้หน้าสึกแต่เก่าปึ๊กเลยนะเห็นไหม ดูเนื้อนะ โอ้โห อย่างโหดนะครับ เห็นไหมซูมให้ดูเลย ดูเนื้อนะโอ้โห นี่ไหม ดูคราบเบ้าคราบสนิม เนี่ยพวกนี้แข็งปักนะฮะฝังเข้าไปในเนื้อแล้วนะครับกลืนหมดแล้วนะ ดูฮะ เก่าแบบนี้ไม่ออกนะหนีพระหนีจากพระแท้ไม่ออกนะครับอย่างนี้นะ ต้องแท้อย่างเดียวนะแท้อย่างเดียวนะครับ นี่เรียกว่าเก๊ไม่เป็นนะพระอย่างนี้นะ หรืออย่างนี้นะถ้าพิมพ์ได้อย่าง พิมพ์แบบนิยมสากลนะ ตายตายนะฮะ สภาพนี้ก็ต้องมีหลักล้านนะครับ สวยๆนี่นะโอ้โหหลายล้าน นี่ใช้ภาพแบบนี้สบายใจนะนะไม่ต้องไป เช่าเป็นล้านหรอกนะนะครับ ดูเนื้อดิ โอ้โห อย่างโหดอย่างโหด ดูดิ โหดมากนะครับย่นเห็นไหม ในซอกคอนี่ย่นนะดูคราบเบ้านะ นี่โอ้โห ความเก่า เห็นไหมนี่บนหัวเห็นไหม สนิมเนี่ยเห็นไหม นี่ล้างไม่ออกนะ ผมเอาคัตเติ้ลบัตถูเลยนะเอาไม่ออกนะ เห็นไหมดูสนิมนะครับซ้อนซ้อนซ้อนเป็นชั้นเลยนะ ความเก่าอย่างนี้ทำไม่ได้นะต้องธรรมชาติอย่างเดียวนะ เรียกว่าธรรมชาติรังสรรค์นะครับ เห็นไหมโอ้โหดูสนิมดิ แห้ง นะ สุก ปลังเห็นไหมไม่ซีดนะ เห็นไหมเก่าแต่สุกนะ ดูคราบเบ้านะโอ้โหดูเนื้อดิ อย่างโหดนะ โอ้ดูดิ โอ้โห แบบนี้เลี่ยมทองขึ้นคอได้เลยนะไม่อายใครนะผมบอกได้เลย ไม่อายใครแน่นอนนะดูเนื้อนะโอ้ดูก้นดิ ตะไบนี่ล้มหมดแล้วนะเห็นลางๆนะตะไบนะครับ ต้องมีนะตะไบนะ องค์นี้นี่เขาแต่งตะไบเยอะนะช่อเลยมองไม่เห็นแล้วนะครับปกติจะมีช่อนะพิมพ์นิยม จะเข้าช่อรอแบบพักกิ่งนะนะครับ เห็นไหมโอ้โหดูดิ เปิกนะฮะอันนี้ล้างไม่ออกแล้วนะครับเนี่ยนะครับ กินตัวหมดแล้วนะสนิมพวกนี้นะครับ น่ารักมากนะครับ โอ้โห เอาที่ไหนอะไรแบบนี้นะ นะครับ เอาจากที่ไหนได้อะไรแบบนี้ อือหือ เก่าระดับสิบ นะฮะ ตรงนี้ยังโหดนะ ตรงนี้ก็อีกโซนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ขันลงหินนะ ตรงนี้ทองเหลืองเลยนะ ทองเหลืองโบราณนะครับ อ่า ตรงนี้เอาห้าพันห้านะ ตรงนี้สี่พันห้านะครับ วัดกันที่ความเก่า ใกล้เคียงกันเลยนะ แต่ตรงนี้จะใช้ช้ำนะ เนี่ยจะโหดกว่านะครับ ใช้ช้ำ ตรงนี้จะสวยกว่า ผมว่าองค์นี้จะคลาสสิกได้ได้ได้เสน่ห์นะครับ องค์นี้ก็สวยนะ <coughs> องค์นี้ห้าพันห้า องค์นี้สี่พันห้านะ ใช้ได้สบายใจนะ พระแท้แน่นอนนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม